อุ้มเชื่อว่าตอนนี้นะคะ คนที่กำลังดูอยู่เนี่ยกำลังมีเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเต็มบ้านเต็มไปหมดเลย แต่บางทีค่ะ เราก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ยกตัวอย่างเช่น อ้าวทำน้ำหกโดยที่เราไม่ตั้งใจ สุดท้ายนะคะ เครื่องดูดฝุ่นของเราก็ใช้งานไม่ได้ และตัวเราเนี่ยแหละต้องเอามือไปเช็ด เอามาเก็บเองทีละชิ้น แต่ว่าตัวนี้ค่ะ อุ้มอยู่กับ Hoover Jet นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่จะดูดได้ทั้งของเปียกและของแห้ง และทำความสะอาดพื้นนะคะ เหมือนถูบ้านเนี่ยไปพร้อมกับดูดฝุ่น อาจจะทำได้งั้นจริงหรือเปล่า ดูกันเลยโอเค เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ด้านบนสุดค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มนะคะ อยู่สองปุ่มเอง ใช้งานง่ายนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม power แล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มโหมด สามารถปรับโหมดได้สองตัวนะคะ ก็คือโหมดที่เป็นโหมด High ปกติเนาะ แล้วก็จะเป็นโหมด Eco ถ้าจะอยากประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นที่กดนะคะ อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ ให้คิดง่ายๆเลยก็คือเป็นตัวกดปล่อยน้ำนั่นเองค่ะ ก็กดปุ๊บก็น้ำมันก็จะออกมานะคะ ที่บริเวณด้านล่าง มาดูด้านหลังกันต่อนิดนึงค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะมีเขียนไว้เลยว่า One Power Lithium Ion อ่าความเจ๋งของมันคืออะไรค่ะ ตัวนี้ไฮไลท์สำคัญเลยคืออ่าเดี๋ยวเกิดให้ดูฟึบถ้าอุ้มดึงออกมาแบบนี้นะคะ แวบแน่ อันนี้คือแบตเตอรี่ค่ะทุกคน คือเราเนี่ยสามารถจะเอาตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น One Power สี่จุดศูนย์ Max นะคะ เจ้าแบตตัวนี้จะสามารถเอาไปใช้งานกับเครื่องดูดฝุ่นรุ่นอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นที่บ้านอุ้มนะคะ มีทั้งตัว Hoover Jet แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Blade Max นะคะ Hoover Blade Max อุ้มก็สามารถจะถอดแบตของตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้งานกับอีกตัวหนึ่งได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆ เวลาเราชาร์จนะคะ ถ้าเครื่องดูดฝุ่นประมาณแบบนี้มันจะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเนี่ยตัวนี้ห้าโลใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบกเอาตัวเครื่องหนักๆเนี่ยไปชาร์จอีกแล้ว เพราะว่าเราใช้แค่หัวชาร์จแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับที่ชาร์จมือถือ แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปปุ๊บแบบนี้เองจบแล้ว แล้วก็แบตตัวนี้นะคะ ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์เนาะ ก็ชาร์จทิ้งไว้ได้เลย มันจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะคะ ถ้าสมมติมันเต็มแล้ว ถ้าจะใช้งานเราก็แค่ถอดเอาตัวแบตเตอรี่นี้มานะคะ มันจะมีช่องเสียบแบตอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ตัวแบตดันลงไปแกรก เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เท่านี้เองง่ายมากๆกับการใช้แบตที่สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้ ลงมานิดนึง ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า Solution Tank ไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้อย่างหนึ่งนะคะ คือมันจะมีแท้งทั้งหมดสองแท้ง คือเป็นแท้งน้ำสะอาดอยู่บริเวณนี้ แล้วก็จะเป็นแท้งนะคะ พวกเก็บของเสียแล้วก็น้ำสกปรกอยู่บริเวณด้านหน้า ตัวแท้งน้ำสะอาดตรงนี้นะคะ อุ้มสามารถที่จะดึงออกมาได้ มันจะมีเขียนไว้เลยนะว่าคุณเนี่ยจะใช้งาน small area หรือว่า large area ค่ะ ถ้าสมมุติเราจะใช้ small area นะคะ ก็ให้ใส่น้ำเท่านี้ ใส่ solution จะมีมาให้ในกล่องเลย ก็คือน้ำยาทำความสะอาดนั่นเอง ก็คือใส่ไปให้ตามเส้นต่างๆนะคะ หรือจะใช้น้ำสะอาดเปล่าๆ ถูแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ก็คว่ำลงมาปึ๊บ แล้วกดลงไป อันนี้คือสำหรับเรื่องของแท้งน้ำสะอาดนะคะ พลิกมา ด้านหน้าเลยนะ มาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นแท้งน้ำสกปรกแล้วก็ของเสียค่ะ วิธีเราเอาออกมาได้แบบนี้นะคะ เอาออกมาเสร็จปุ๊บค่ะ เราจะเจอกับตัวนี้เลย มันจะมีกับตัวกรองฝุ่นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาออกมาทำความสะอาดได้ อันนี้หนึ่งชิ้นแล้วเนาะ ยังไม่พอ คุณสามารถจะดึงนะคะ ตัวหน้ากากตรงนี้ ออกมาทำความสะอาดได้ทุกชิ้นเลยนะคะ และความเจ๋งของมันก็คือเท่าที่อุ้มใช้งานมานะ ตัวนี้เก่งมากในเรื่องของการแยกฝุ่นนะคะ แยกของเหลว แยกของเปียกนะคะ ดีมากเลยอ่ะ แล้วมันก็จะมาอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้เนาะ มันจะมีเขียนไว้เลยนะคะว่า max อันนี้อย่าให้เกิน max นะ ก็คือสมมติมันใกล้ๆจะถึง คุณก็เอาออกมาเท เอาน้ำออกมาเททำความสะอาดไปนะคะ แล้วก็สามารถจะเอาใส่กลับกลับไปได้ ทีนี้ตรงด้านล่างบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ มีอะไรอยู่บ้างค่ะ ตัวนี้อุ้มสามารถจะกดนะคะ กดตรงนี้ฟึบแล้วก็เอาตัวแผ่นด้านหน้าที่มันสกปรกคราบสกปรกพวกนี้เอาออกมาทำความสะอาดได้อีก และด้านในตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นแปรงไมโครไฟเบอร์ ซึ่งแปรงตัวนี้นะคะสามารถทำความสะอาดได้ทั้งพื้นแข็งแล้วก็พื้นพรมด้วย มันจะเป็นตัวนะคะที่ช่วยจัดการคราบสกปรกที่อยู่ที่พื้น แล้วก็อาศัยเอาน้ำหนักของตัวเครื่อง ห้ากิโลตัวนี้แหละในการกดทับนะคะทำให้เวลามันมีคราบสกปรกเนาะมันก็จะสามารถที่จะเอาออกได้ง่าย อันนี้คือทั้งตัวเครื่องของ Hoover Jet ตัวนี้ค่ะโอเค เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยมา demo ให้ดูของจริงแล้วกันนะว่าทำไมอุ้มถึงชอบเจ้าตัวนี้มากๆค่ะ เริ่มจากการเห็นเนาะขยะด้านหน้าเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ ขอเทเป็นน้ำลงไปให้ดูเพิ่มแล้วกันว่ามันสามารถใช้งานดูดได้จริงๆนะคะ ตัวนี้สามารถดูดได้ทั้งพื้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็บนพื้นพรมแบบที่มันเป็นแบบนิ่มๆด้วยค่ะ วิธีการทำงานของมันเนาะเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ค่ะ ก็คืออุ้มกดเปิด มีสองโหมดให้เลือกนะคะ ก็คือโหมดที่เป็น High กับโหมดที่เป็น Eco แล้วแต่เราใช้งาน อ่ะ วิธีการใช้อุ้มก็เอาเท้าดันตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมานะคะ แล้วก็เลื่อนออกไปได้เลย ปึ๊บ อ่า แบบนี้ แวบ อันนี้คือสำหรับการดูดน้ำนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมาเป็นโหมด Eco นิดนึง ถ้าคุณจะกดน้ำนะคะ ก็คือปล่อยน้ำเนี่ย เราสามารถใช้ตรงเนี้ย ดันเอาน้ำออกมาได้นะคะ มันก็จะมีน้ำออกมา แล้วไฮไลท์ของมันก็คือเวลาที่ใช้งานจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยหัวฉีดจะเป็นหัวฉีด SprayClean เจ้าหัวฉีดตัวนี้นะคะ จะควบคุมเนี่ยการปล่อยนะ ตัวน้ำยาทำความสะอาดของเราเนี่ยออกมาได้อย่างพอดิบพอดีไม่เยอะจนเกินไป เพราะว่าอุ้มชอบมีปัญหานะคะ บางตัวที่ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ปล่อยเอาไว้นะคะ น้ำยาออกมาเยอะมากแล้วก็กลายเป็นพื้นของบ้านเราเนี่ยเปียกไปหมดเลยก็มีนะคะ อันนี้คือเรื่องข้อดีของมัน ข้อต่อมานะคะที่น่าสนใจมากก็คือตัวแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปว่าแบตตัวเดียวสามารถใช้งานได้กับสินค้าที่เป็นกลุ่มนะคะ Hoover One Power Series ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือเอามาใช้กับรุ่นไหนก็ได้เนาะ มีแบตก้อนเดียวก็จบแล้ว ข้อต่อมาที่น่าสนใจอีกค่ะ ก็คือเรื่องของแท้งน้ำเนาะ มีการแยกกันแบบชัดเจน แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยบอกไว้นิดนึง ถ้าคุณใช้โหมดที่เป็นโหมดเอ่อ High เนาะ จะสามารถใช้งานได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลกรัมกว่าๆนะคะ ขึ้นอยู่กับที่คุณใส่น้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเนี่ยจะเอาไปยกไปชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นหนึ่ง เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาจจะไม่แนะนำตัวนี้นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวอยากให้ดูอีกตัวหนึ่งมากกว่า จะเหมาะกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะก็เลยเหมาะกับการใช้งานนะคะ ที่จะอยู่ประจำห้องประจำชั้นสักมากกว่าค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำความสะอาดนะคะ หัวแปรงบนแท่นวางได้เลย หลังจากที่เราดูดฝุ่นถูพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็แค่เอามาวางไว้บนถาด รองเนาะแบบนี้ ทีนี้ค่ะมันจะมีเป็นถ้วยเนาะสำหรับใส่น้ำมันจะมีบอกว่าระดับนะให้เติมเท่าไหร่ เราก็เติมเข้าไปตามระดับนะคะ ที่เขียนเอาไว้ฟึบ พอได้ระดับเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ทำการเทที่ถาดมาเลยตรงช่องของมันเนี่ยแหละ แวบ เทเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการเปิดเครื่องปกติ เริ่มจากการดึงเอาก้านตรงนี้ลงมาก่อนเนาะแล้วก็กดเปิด รอประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ ตอนนี้เนี่ยตัวหัวแปรงก็จะทำความสะอาดนะคะ ไปในตัวเลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถจะถอดเอาบริเวณแท้งน้ำเสียเนี่ยไปเททิ้งแล้วก็ทำความสะอาดได้ แล้วราคาเป็นไงบ้างเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาเต็มของมันเนี่ยคือราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ทาง Hoover บอกว่าตัวนี้เนี่ยราคาพิเศษไปเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ เอารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สั่งซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวอุ้มใส่ไว้ในรายละเอียดด้านล่างแต่ยังไม่พอค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย เจ้าตัวนี้อาจจะหนักเกินไป หรือว่าอยากจะมี เอ่อ หรือว่ามีงบน้อยกว่านี้นะคะ อุ้มมีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำ นี่ เจ้านี่ค่ะ ชื่อว่า Hoover Blade Max นะคะ ชื่อเท่มาก แล้วก็เป็นสินค้าในกลุ่มเดียวกันเนาะ ก็เป็น One Power Series เหมือนกันนะคะ ใช้งานแบตเหมือนกันได้ แต่ว่าจะมีน่าสนใจอีกป่ะ ไปดูกัน ไปต่อที่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือ Duo Blade Max นั่นเองอ่ะราคาถูกกว่ากันแน่นอน ราคาเต็มของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับเจ้าตัวนี้ ไฮไลท์สำคัญของมันคืออะไรค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบดูดที่เป็น Dual Cyclone นะคะ แล้วก็สามารถจะใช้งานตัวแบตเตอรี่ที่เป็นกลุ่ม One Power Series ได้นะคะ คือนี่อุ้มถอดแบตมาจากเครื่องนู้นเลย แล้วก็มาเสียบใส่แค่นี้แป๊บนะเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราสามารถเปิดใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าสังเกตดูค่ะ ตัวนี้เนี่ยหัวดูดยังไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันสามารถจะถอดเปลี่ยนได้เยอะมากนะคะ มีทั้งหัวดูดต่างๆนานาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดูดพรมนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นหัวดูดพื้นที่มีแปรงไมโครไฟเบอร์อยู่ด้านในนะคะ อันนี้คือเจ๋งมากๆ แล้วก็มีไฟด้วย เดี๋ยวอุ้มมาลองใส่ให้ดูกัน แล้วก็มีหัวอื่นๆนะคะ อีกเพียบเต็มไปหมดเลยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะคะ หัวอันนี้จะเป็นหัวที่เอาไว้ดูดแบบในที่แคบๆใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นแปรงต่างๆนะคะ ที่ให้มา อันนี้คืออยู่ในกล่องเลยนะ แล้วก็ยังมีค่ะตัวด้ามนะคะ ที่เป็นก้านยาวแบบนี้นะ เป็นก้านยาวแบบนี้นะคะ น้ำหนักเบาเลยแหละ แล้วเขียนไว้ตรงนี้ว่า Blade Max อีกด้วยนะคะ เราก็สามารถจะเอามาใส่เข้าหากันนะคะ แบบง่ายๆแบบนี้ ปึ๊บ อ่า เสียบเข้าหากันนะคะ อันนี้คือเป็นแบบก้านยาวเนาะ ถ้าจะถอดออกค่ะ ก็มีสลักเนาะ ก็ดึงออกกันได้แบบนี้ แต่หัวที่อุ้มชอบมากที่สุดก็คือหัวนี้นั่นเองนะคะ ที่บอกไปวิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปได้แบบนี้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่ามันเป็นไซโคลนยังไง อ่า เจ้าหัวตัวนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนไซโคลนเลย หมุนเป็นวงกลมนะคะ ตัวฝุ่นที่ดูดเข้ามาเนี่ยจะวนเป็นวงกลมเลยค่ะ หัวดูดตัวนี้เนี่ยพัฒนาโดย Hoover เขาเนี่ยบอกเลยว่าพวกฝุ่นผงเล็กๆอะไรแบบนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ยดูดได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะตัวหัวแปรงตัวนี้นะคะ เป็นหัวแปรงที่มีไฟ แอล อี ดี นี่ ตัวหัวนะคะจะเป็นมอเตอร์ด้วยเห็นไหมมันก็จะทำการหมุนไปด้วยนะคะ ตัวตัว Dual Cyclone หมุนด้วย แล้วก็ตัวหัวเนี่ยหมุนไปด้วย แล้วก็อย่างสำคัญค่ะ คือมีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้เนาะ เวลาเราดูดนะคะใต้ตู้หรืออะไรแบบนี้ที่มันมืดมากๆเนาะ มองไม่ค่อยเห็นเศษฝุ่น จะเอาไฟส่องก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยมีไฟ แอล อี ดี มาให้ในตัวเลย คุ้มมากๆเลยอะกับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทของเจ้าตัวนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าตัวไหนเหมาะกับใครบ้าง ตัว Hoover Jet ตัวนี้ค่ะ อุ้มว่าเหมาะกับคนที่แบบใช้งานทั้งดูดฝุ่นนะคะ พร้อมกับถูบ้านไปพร้อมๆกัน หรือว่าจะดูดของเหลวแล้วก็ของเปียกนะคะ ไปพร้อมๆกันอันนี้ก็เหมาะมากๆ ทำความสะอาดได้ดีมากจริงๆนะคะ กับราคาเต็ม สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คุ้มมากๆนะกับเจ้าตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง ถ้าคุณนะคะชอบเอาไปดูดในรถด้วย คิดว่าจะไปดูดบนโต๊ะทำงาน หรือว่าจะไปดูดพวกผ้าม่านอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆกับตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น Hoover Blade Max นะคะ ก็ได้ระบบที่เป็น Dual Cyclone ไปด้วยเนาะ แล้วก็หัวนะคะ มีไฟอย่างที่เห็นกัน จริงๆตัวนู้นก็มีไฟด้วยเนาะ แต่เจ้าตัวนี้ก็สามารถจะพกพาได้ง่ายขึ้นนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่ง หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับตัว Blade Max สามารถใช้งานแบตเตอรี่ร่วมกันได้นะคะ ก็จะเป็นแบตตัว One Power ตัวนี้ค่ะ สี่พัน มิลลิแอมป์อ่ะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ Facebook All About Bot แล้วก็ ไลน์ แอส ไซ นะคะ All About Bot ด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะไปทดลองกับตัวเลยนะ ก็สามารถเข้าไปที่ Robot Maker ได้นะคะ ที่จุฬาซอย สี่สิบแปด นั่นเองอ่ะเดี๋ยวอุ้มใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ใน description นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ทั้งสองตัวเลย เรียกว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ต้องถูกใจคลิปนี้มากๆแน่นอนเอาวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ